ใส่ถุงมือคือสิเป็นตาเป็นตาสร้างเนาะเป็นตาอันเจียนจังสินะ มึงพอเบิด
เดี๋ยวเรื่อง อันรุ่นนี้
โอ้โห
แข็งนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ลื่น
ครับ
ครับผม
<laughs> ดูดูหิวหิวหิว
ก็เราจะมาป้อนนะครับผม
แล้วป้อนทุเรียน
สวัสดีครับพบกับช่องน้องพลายบุญหลายจ่อยนะครับ วันนี้เราก็ อ่าแม่แม่เออแม่แม่ซีเขาใจดีนะฮะซื้อ ซื้อทุเรียนนะฮะ
ดูค่ะ
ให้บักจ่อยนะครับผมให้
กับคุณแม่จันทิพย์
ให้คุณแม่จันทิพย์กับบักจ่อยนะครับผมก็นี่ครับทุเรียนก็มาถึงแล้วนะครับผม ในจำนวน สองพันคะแนนนะฮะนี่ครับได้สามหน่วยครับ หน่วยใหญ่นะฮะ
พ่อ
หน่วยนี้เท่าเท่าหัวของปุยฝ้ายกับอาฟอร์มเลยนะฮะเนี่ยสองหัว
พ่อ
ฮะหน่วยนี้เท่าหัวผมนะฮะ
พ่อ
นี่
มันจะเป็นสีม่วงด้วย
อืมสีม่วนใช่ไหม
ยังคือสีม่วงวะ
<laughs>
ถือหวยว่าสีม่วง
นี่หนูจับเป็นแบบนี้
อันนี้ผมจะมาผ่านะว่าสุกไหมฮะ แต่คงไม่สุกแล้วครับวันนี้มันพุธ
แม่ครับ แม่
ครับ
หนูเจาะ
<laughs> น้อยได้กินมาละลูก เบิ่งพ่อปอกนี่
ทาโลดกินโลด
ถ้ากินโลดพ่อวะ
ไม่สนใจอ่ะ
สนใจละกินนมดีกว่าใจว่ะพ่อปอกไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่ <laughs> ด่าตา
อืม หูสมั่งว่าไผเป็นไผ
โอ้กินมาแล้วโอ้อยากให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้กินมากเลย หอมห่วยห่วยเลย พี่ฟอร์มเป็นคนที่ไม่ชอบทุเรียน <laughs> หากแตกแล้วทั้งนี้คนมามักทุเรียนมานั่งฟอร์มทุเรียน
โอ้โห ปาดยากระเซียน
ขอเร็วพ่อ
เหมือนเรียนมาเลยฮะ ใช่ไหมฮะ
ขอหน่อย
ก็ดูถุงมือครับโอ้โห
เอาพ่อขอหน่อย
ฮะ
ขอด้ามนั้นหน่อย
ปุ่นลูกไส้หุ่นล่ะ
กินไหมลูก
นี่
เอาไปให้ฉันหน่อยแม่
โอ้โห เอานี่นี่นี่เอาละพ่อใหม่พ่อเอามาดิ
โยน
ลองเอาเปลือกไปดิ
เออติด
ไปถือไปดิ
เออเออแม่โยนเลยได้ไหม
ใส่มือเลย
ไม่เอามันเจ็บมือ
เอาฝั่งนี้ให้น้องด้วยให้น้องด้วย
เอาไว้หดเอาน่ะ
กินเปลือกครับกินเปลือก
ทำไมเหยียบด้วยอ่ะ
จะหักหรือเปล่าไม่รู้ ไปแล้วไปแล้ว กินบ่เป็น
ปัดปัดนี้ปัดหญ้ากัน ปัดหญ้ากัน อันนี้คืออะไร
ตอนนี้อีพ่อเรานะครับกำลังจะ เปลี่ยนอาชีพใหม่แล้ว
อันนี้คือหนูปัดอะไรอ่ะ แม่หนูปัดไว้สวยงามไหม
แต่ว่าอันนี้อันนี้น้ำน้ำอันนี้เนาะน้ำต่ำนะลูกนี้เนาะ
โอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำต่ำ
ก็มันไม่แหลมไม่สูงนะก็ดูนี่
เขาไม่เรียกว่าน้ำตื้นนี่
ไม่ ดูลูกนี้ดิ ดูลูกนี้
รุ่นนี้ตัวนี้รุ่นนี้เจ็บ แต่รุ่นนี้ไม่เจ็บ พ่อต้องกดทุเรียน
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
พ่อไม่มีกาบ
พ่อไม่มีคำ
กูสทอเลยฟอร์ม
พ่อกำลังทำการเอ่อ
ชำเละฮะ
งัดกับลูกทุเรียนนะฮะโอ้โห
ไม่เจ็บ
อะไร
เปลือกหนาแน่เลย หอมหอมจนมิ่มมาตอมมึงนะ
อะไรอ่ะ
หอมจนมิ่มมาตอม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มิ่ม
นี่ ไล่วิ่ง
ไล่มิ่ม
อืม
อันนี้ลูกที่สองนะคะ
จ่อยก็ชอบเคาะแข็งนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ขอบนอกนุ่มในครับ
น่า น่าจะก่อน
นี่นะคะ แบบ
เนาะแกะเลย
อยากจะบอกว่า <laughs> เป็นยังไง
แกะไม่ได้เหรอพ่อ
พี่ฟอมระวังมือด้วยพี่ฟอม
ป๊าป๊า แกะไม่ได้เหรอ
เหมือนแบบใส่ถุงมือคือสิไปตาเป็นแต่สร้างเนาะไปตาอันเซียนนั่นสินะ มึงพอเบิด
เดี๋ยวเริ่มเลย อันรุ่นนี้
โอ้โห
แข็งนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน ถึงอาจจะนี่ค่ะ หาเนื้อ
มีให้ช้าง
เนื้อปกยางงามครับ แม่
ใครที่ชอบกินนี่ถูกโฉลกนะ
พุ่นทั้งปอกทั้งซีมอิ่มก็ลูบเบิ่งแล้ว <laughs> อ่า
เออ
มึงตีละค่ะเออ ยังเกาะ จ้าจ้าเพราะว่ามันถือแดด เปลือกหนา
นี่ลูกมีแก่บ้า
นี่ทุเรียนพันเปลือกหนานะคะลูกแรกเปลือกบาง ตรงนี้เปลือกหนาค่ะ
แม่เป็นเพราะอะไรหนูเจ็บท้องนะแม่
เดี๋ยวก็จะให้พ่อเบิร์ดนะคะปอกให้เสร็จ
ไม่สุกหรอก
ให้อ่า ป้อนลูกชายอีกทีนึงนะคะ
น้องๆ ตอนนี้มันลื่น
ครับ
ครับผม
<laughs> ดูดูหิวหิวหิว
ก็เราจะมาป้อนนะครับผม
ป้อนทุเรียนนะคะ
ป้อนทุเรียนนะครับกินไม่เยอะนะครับผม
กินหลายบ่ได้ค่ะเดี๋ยวหอนใน พูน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 เฮ้ยได้ผู้บอกไงย่างไปกินผู้เดียว พ่อ ว้าย
มันหวาน จ่อยกินเมื่อไหร่
ไม่ให้จ่อยกินเยอะนะคะ ห่อนใน แฮะอุ๊ย
หมดแล้วนะครับผม
มึงที่ล่ะเฮ็ดขี้หลายคัก
ดีแล้วดีแล้ว ไม่ค่อยกิน
บริยาให้กินหลาย
ไม่ไหน
<laughs> เขียนแห้งกินมาอิ่มเขียนแห้ง ไม่อยากให้กินเยอะนะคะเอาวันละเล็กละน้อยเนาะเพราะว่า อ่า มันห่อนเนาะ เราก็จะเอาหญ้ามาให้กินนำนะคะ กินหญ้าด้วย <laughs>
เอาอีกได้ไหม
พี่ฟอร์มถูกใจพี่ฟอร์มบอกเอาอีกได้ไหม
อืม
โอ้โห ของเจ้าของค่ะเบิ่งของเจ้าของบางอย่างหลายสิไปหยาดน้ำแม่ <laughs> เออ บ่อยู่ <laughs> เอาไปเสี่ยงใจ
บอกเลยเขาพูดบอก อยู่กับเลย
อึ๊บอยู่ปะเอออยู่ว้ายมาอยู่ซ้ำอุ้ยตกใจไอ้ <laughs> ตกใจ อร่อยอร่อยครับ เห็นไหมคะอย่างที่แม่นางบอกค่ะ ก็คือมืดมาแล้ว <laughs> ฝั่งนี้มืดมาหมดแล้วนะคะ แต่ฝั่งนี้ยังสว่างอยู่เลย แจงจางปางค่ะ แต่ฝั่งนี้มืดมาแล้ว
ไปเลยไปเลย มันกินไม่ไปเลย
มืดมาแล้วนะคะก็ภาวนาให้ตกธรรมดานะคะขออย่าให้มีลม เออคือถ้าลมแรงก็คือเปียกหมดครับทั้งแม่ทั้งลูก
น่าบัตรเรา
อร่อยอร่อย
ไอ้บัตรน้อยก็รอด รอดพื้น เนาะมันก็ไม่โคที่จะไปกินยังไม่บ่ โอ้ไม่วง
อร่อย ยาย ลูกชาย เฮ้ย ถึกใจครับถึกใจ นึกว่าจะได้กิน ทุเรียนอีก นี่พี่พี่มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้สว่างไง
บ้านมาจากพี่น้องแล้วฝั่งนั้นกลับมืดครึ้มเลย
ใช่ค่ะฝนมันจะตกมันเกินมืดครึ้มค่ะ
เช็คไม่ทัน รอเช็ค
มาฝั่งนี้ ตอนนี้นะคะ มด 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 บุก บุกบ้านจ่อยครับ โอ้ย มดนี้ฝน ถอยดาก ถอยดาก <laughs> นี่อันนึงเหรอ อุ้ยแม่ แม่หอมนี้ลูก <laughs> แม่หอมกวบางนัดนี้ลูก ท้าจ๋า แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ครับ <laughs> มาหาคุณตา คุณตากำลัง อันนี้ <laughs> คุณตากำลังขาหมดอยู่ อ่าเริ่มอันนี้มาแล้วค่ะ เริ่มมืดมาแล้ว ฝนใกล้จะตกแล้วครับ ฝั่งนี้ยังสว่างอยู่เลยค่ะ ฮะท้องฟ้ายังอันนี้อยู่ ยังเป็นสีฟ้าสวยๆอยู่เลย ฝั่งนี้มืดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพลายบุญหลายจ่อยเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกชายเราด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็อ่าหยุดพักการเรียนก่อนนะคะเนาะเดี๋ยว อ่าวันไหนจะเริ่มฝึกใหม่อะไรยังไง เดี๋ยว จะแจ้งพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ